มาแล้วจ้า มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลย มือ มือมันไปไวอะ โอเค ไหนดูสิ ว่ามีใครเข้ามาหาผึ้งบ้างจ๊ะ วันนี้เราไลฟ์ในห้องแอร์แล้วจ้า หน้าเราจะไม่มัน ไปเอาความมั่นใจมาจากไหน <laughs> แป๊บหนึ่ง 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 ไหนขอดูหน่อยสิ สวัสดีค่ะ สองท่านที่เข้ามาอยู่กับผึ้งวันนี้เนาะ ชีดชีดชีดขอดูก่อน ไลฟ์ติดไหม เออ ติด มา ใครมาแล้วว่าหนึ่งคอมเมนต์ อรัญญประเทศสระแก้วชัดเจนมากครับ หุยพี่อนุรักษ์มาเช็คสัญญาณให้ผึ้งทุกครั้งเลยอะ ผึ้งจำได้ ขอบคุณค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ในโทรศัพท์เนี่ยตอนเนี้ยมันไม่ขึ้นนะ มันขึ้นแต่ในนี้ เดี๋ยวผึ้งจะ ยังไงดีอะ อืม เดี๋ยวค่อยมาแชร์แล้วกันนะ นะ เรา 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 เราฟังกันไปก่อนนะ โอเค วันนี้ที่ผึ้งจะมาพูดนะคะ ก็เป็นเรื่อง มิตซูบิชิ สีเหลือง หรือว่า มิตซูบิชิ ติดมอเตอร์ที่หลายๆท่านรู้จัก หรือใช้อยู่เนาะ หรือบางท่านก็กำลังวางระบบน้ำ แล้วก็สนใจ ที่จะใช้ มิตซูบิชิ รุ่นนี้ อืม โอเค ผึ้งก็อยากมาอธิบายให้ฟังว่าไอ้ มิตซูบิชิ ตัวเหลืองรุ่นนี้ค่ะ มัน มีลักษณะของการใช้งานอย่างไร แล้วก็แต่ละรุ่นน่ะเป็นอย่างไรเหมาะกับงานประเภทไหน เนาะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราอาจจะเลือกจากว่าบางท่านอาจจะเลือกจากส่วนข้างๆ ใช้สามแรง เฮ้ย ของเราก็น่าจะได้สามแรงไหม หรือว่า เออ เลือกจาก ไฟที่แบบว่า เออ เคย บ้านเรามีไฟเท่านี้ แล้วเราควรจะใช้กับมอเตอร์ตัวไหนดี รุ่นไหนดีอย่างนี้นะ อ่า มาอธิบาย มิตซูบิชิ ตัวเหลือง เดี๋ยวจะขออนุญาตกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ต้องกลับ ต้องกลับ ให้ดูแคตตาล็อกจาก iPad นะ แป๊บหนึ่ง ตืด โอเค ตัวนี้นะ นี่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  อุปกรณ์ไฮเทคมากจ้ะ <laughs> โอเค ตัวที่เราเห็นกันอยู่ก็คือตัวนี้นะคะ Mitsubishi Electric รุ่นสีเหลืองเนาะ รุ่นนี้มีคนใช้กันหลายคน แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นหอยโข่งติดมอเตอร์แบบนี้ มี มีลักษณะสองแบบเด่นๆ ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นหน้าแปลนกับรุ่นที่เป็นเกลียวนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะเลื่อนให้ดู อันนี้คือหน้าสารบัญเขา มันจะบอกเลยว่า Mitsubishi อ่ะ มันจะมีหลักๆอยู่สามรุ่น ก็คือ ดับเบิลยู ซี เอช ดับเบิลยู ซี เอ็ม แล้วก็ ดับเบิลยู ซี แอล สามรุ่นนี้ต่างกันยังไง ก็คือ ดับเบิลยู ซี เอช นะคะ จะเป็นรุ่น High Head ก็คือแรงดันสูง ดับเบิลยู ซี เอ็ม ก็จะเป็น Medium Head แรงดันกลางๆนะคะ ดับเบิลยู ซี แอล ก็คือเป็นรุ่น Large Flow ก็คือหมายถึงว่าทำอัตราการไหลได้สูง แต่ว่าแรงดันน้อยนะ รุ่นเนี้ยทำอัตราการไหลได้เยอะ แต่ว่าแรงดันน้อย อ่ะ ไปต่อไปนะคะ เขาก็จะบอกว่าสภาวะการใช้งานของมันเป็นยังไง สภาวะการใช้งานของตัวนี้ก็คือใช้งานอยู่ที่ เอ่อ แรงดันอยู่ที่ เอ้ย ไม่ใช่แรงดัน อุณหภูมิอยู่ที่ลบยี่สิบถึงสี่สิบองศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิน้ำ อืม แล้วก็เอา เอาหลักๆเนาะ มอเตอร์ไม่ใช่เป็นมอเตอร์กันระเบิดนะคะ เป็นมอเตอร์ธรรมดา น้ำที่ใช้ควรเป็นน้ำสะอาด น้ำดื่ม น้ำที่มีค่าความเป็นกรดเป็นด่างอยู่ที่ ห้าถึงเก้า น้ำร้อนอุณหภูมิไม่เกิน สี่สิบ ระยะดูดสูงสุดไม่เกิน หก เมตร ระยะดูดสูงสุด อันนี้คือเป็นแรงดูดในแนวตั้งนะคะ ในแนวดิ่งอย่างนี้นะ ในแนวดิ่งเนาะ โอเค แล้วก็มีรุ่นไฟสองสายกับไฟสามสายนะคะ ซีลเป็นซีล mechanical ไม่ใช่ซีลเชือกนะคะ ต่อไป อ่ะ อันนี้มาดูรุ่น High Head รู้สึกว่ารุ่น High Head เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ข้อต่อเป็นเกลียวทั้งหมดเลยนะคะ ข้อต่อเป็นเกลียวทั้งหมดนะ เพิ่งว่ามันไม่ชัดอะเพิ่งขออนุญาตนะ เอียงดีกว่ามันจะได้ไม่สะท้อน สะท้อนนั่นนี่เนาะ เออ ชัดกว่านะ ชัดกว่าเนาะ จะได้ไม่สะท้อนเงาอย่างนี้เนาะ โอเค รุ่น High Head ลักษณะใบพัดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีช่องเล็กๆ เดี๋ยวเพิ่งซูมให้ดูนี่ ช่องน้ำมันเล็กแค่นี้เองอะ มันก็เลยทำแรงดันได้สูง เห็นไหม อ่า ช่องน้ำมันเป็นรูแค่นี้เอง เป็นรุ่นที่ทำแรงดันได้สูง มาดูว่ามันมีกี่แรงบ้างนะคะ High Head ก็จะมีตั้งแต่ครึ่งแรงถึงห้าแรง อืม ตั้งแต่ครึ่งแรงถึงห้าแรงช่องนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Single Phase อุ้ย มือไปโดนอะไร ช่องนี้จะเป็นรุ่นว่ามันเป็น Single Phase หรือว่าไฟบ้านอะใช้ได้ มีไฟบ้านถึงห้าแรงเนาะ ตั้งแต่ครึ่งแรงถึงห้าแรงนะคะ ไฟบ้าน ส่วนรุ่นไฟสามสายก็จะมี เออ ตั้งแต่สองแรงถึงห้าแรง อันนี้รุ่น รุ่น High Head นะ ทีนี้เรามาดูกันซิว่า High Head เนี่ย High Head ที่ว่า High เนี่ยมันทำ แรงดันได้เท่าไหร่นะคะ อ่ะ High Head ก็อย่างเช่นรุ่นครึ่งแรงทำแรงดันได้ เนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบสามถึงสิบ เนาะ ค่ากลางๆก็จะอยู่ประมาณเนี่ย ที่ Head ยี่สิบ ได้ สองจุดสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หรือว่าที่ Head ยี่สิบ ได้ สี่สิบ ลิตรต่อนาที สี่สิบ ลิตรต่อนาทีใช่ค่ะ แล้วก็อ่ะอันนี้คือรุ่นครึ่งแรงนะคะ วิธีอ่านกราฟของมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนรุ่นนี้ ดับเบิลยู ซี เอช สามเจ็ดศูนย์ห้า เพิ่งจะยกตัวอย่างให้ดูนะ สามเจ็ดศูนย์ห้า เอส กับ สามเจ็ดศูนย์ห้า ที เนี่ย เป็นมอเตอร์ห้าแรงเท่ากันเลย แต่ต่างกันตรงที่ว่าตัวที่ลงท้ายด้วย S เป็น Single Phase ก็คือใช้กับไฟบ้านได้ ส่วนตัวที่ลงท้ายด้วย T ก็เป็นสามเฟสใช้กับไฟสามสายของหรือว่าไฟโรงงานได้นะคะ แต่มีข้อควรระวังนิดนึง ถ้าเกิดเราเป็นไฟบ้านใช่ไหม ถ้าไฟเราเป็นไฟบ้านเราก็ต้องเช็คให้แน่ใจก่อนว่ามันเป็นต้นสายหรือเปล่า ถ้าจะใช้ห้าแรงเนี่ย แล้วเป็นไฟปลายสายเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึงเนาะ อาจจะได้แค่สาม ได้แค่มอเตอร์แค่สามแรง นะคะ เพราะฉะนั้น สามเจ็ดศูนย์ห้า เอส หรือ สามเจ็ดศูนย์ห้า ที เนี่ยจะเป็นจะมีประสิทธิภาพเท่ากันเลยต่างกันแค่ว่าเป็นไฟบ้านกับไฟสามเฟสเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น flow ของเขานะคะ ด้านบนเป็น flow ว่าอัตราการไหลเท่าไหร่ อ่ะ ลองดูนะ อย่างเช่นค่ากลางๆก็จะอยู่ที่ อ่ะ head ห้าสิบเอ็ดจุดหก ได้ที่ หกจุดหก ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง ถือว่าสูงมากเลยนะ ทำแรงดันได้สูงมากเลย ห้าสิบเอ็ดจุดหก เนี่ย หรือประมาณ ห้า บาร์นะคะ ที่ หกจุดหก ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง หรือว่า หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาที ส่วนด้านล่างของของกราฟนะคะ ด้านล่างของ performance ของเขาอะอันนี้จะเป็น dimension ของปั๊ม อืม dimension ของอันนี้ก็จะบอกว่า ทางเข้า ทางออกของแต่ละรุ่นเป็นเท่าไหร่นะคะ บี เอส หนึ่ง เนี่ยจะเป็นทางดูดเนาะ บี เอส สอง จะเป็นทางส่ง ก็ดูว่า บี เอส หนึ่ง อย่างรุ่นเมื่อกี้ที่เราดูเนาะ ห้าแรงก็จะ ดูดนิ้วครึ่ง ทางส่งหนึ่งนิ้วแบบนี้นะคะ อันนี้คือรุ่นหายเนาะที่เพิ่งมารีวิวให้ดู ส่วนนี้เป็นรุ่นแรงดันปานกลาง อ้าว มันไม่ยอมเปิดรุ่น ดับเบิลยู ซี เอ็ม นะคะ จะเป็นรุ่นแรงดันปานกลาง แต่ ดับเบิลยู ซี เอ็ม จะมีสองแบบก็คือเป็นทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็รุ่นหน้าแป้นเนาะ ใบพัดก็จะมีช่องน้ำที่ใหญ่กว่าอันนั้นนิดนึง ช่องน้ำของใบพัดจะใหญ่กว่า ดับเบิลยู ซี แอล นิดนึงนะคะ แต่ใบพัดเป็นสแตนเลสเหมือนกัน ลักษณะการทำงานเหมือนกัน อ่า เหมาะกับการลักษณะแรงดันที่เท่าไหร่นะ ลองไปดูนะ ดับเบิลยู ซี เอ็ม แรงดันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ประมาณนี้เนาะ ดูค่ากลางๆนะคะ ก็คือจะไม่ถึง ห้าสิบ อย่างรุ่นเมื่อกี้ ดับเบิลยู ซี เอช ทำได้ ห้าสิบ เลยเนาะ สวัสดีค่ะ พี่อภิรักษ์ ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนาน <laughs> โอเค อ่ะ อย่างที่เพิ่งบอก ดับเบิลยู ซี เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ห้า เอฟ เอส กับ ดับเบิลยู ซี เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ห้า เอฟ ที ก็คือ สองรุ่นนี้ต่างกันแค่ เอ่อ ไฟ single phase กับไฟสามสาย แต่ทีนี้มันสังเกตดูอันนี้ ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองสองศูนย์ห้า เอส จะมีทั้งรุ่น S กับ เอฟ เอส แล้วก็ สองสองศูนย์ห้า ที ก็จะมี T กับ เอฟ ที ถามว่าสองอันนี้ต่างกันยังไงก็คือ ถ้าเป็นตัวนี้นะคะ S ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นเกลียว เอฟ เอส ก็คือเป็นรุ่นที่เป็นหน้าแปลน แปลว่า เอ่อ ปั๊มรุ่นนี้มีทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็รุ่นหน้าแปลน มีกี่รุ่นบ้างที่มีรุ่นเกลียวและหน้าแปลนก็หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รุ่นนี้มีทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็หน้าแปลน ส่วนอันนี้ก็เป็นสองรุ่นที่มีทั้งเกลียวแล้วก็หน้าแปลนนะคะ ก็คือดูง่ายๆว่าถ้าเป็นตัว F อะ มีตัว F โผล่ขึ้นมาก็คือเขามีทั้งสองรุ่นให้เราเลือกทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็รุ่นหน้าแปลน เนาะ อ่ะ ลองดู อย่างตัวนี้เพิ่งขอยกตัวอย่าง ดับเบิลยู ซี เอ็ม สองสองศูนย์ห้า สองสองศูนย์ห้า เนี่ยมีทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟสามเฟสเนาะ ไฟบ้านก็คือ มีทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็หน้าแปลนด้วย ลองมาดูรุ่นนี้ว่ามันได้ค่ากลางๆอยู่ที่ว่ามันเท่าไหร่ ค่ากลางๆที่เขาจะใช้ก็จะอยู่ประมาณ นี่อะ ที่ head สองสองศูนย์ห้านะ ที่ head ยี่สิบแปด ก็จะได้สามร้อยลิตรต่อนาที แบบนี้นะคะ ที่แรงดัน ยี่สิบแปด ก็จะได้สามร้อยลิตรต่อนาที แต่ก็คือเราก็ไล่ดูไปแต่ละอันได้ที่ค่าที่เราจะใช้ สมมติเราใช้แค่ ยี่สิบสอง เราก็จะได้ สี่ร้อย ลิตรต่อนาที เนี่ย ก็คือดูในเลนจ์เนี้ย ถ้ามันยังทำได้ก็คือเหมาะ กับการใช้งานของเรานะคะ แล้วก็เหมือนกัน เหมือนอันเมื่อกี้เลย เราก็สามารถดู dimension ของแต่ละตัวได้จากค่าอันนี้ อย่างเมื่อกี้เพิ่งดู สองสองศูนย์ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเข้าสองนิ้วออกสองนิ้ว แล้วก็ รุ่นเกลียวก็เป็นเข้าสองนิ้วออกสองนิ้ว รุ่นหน้าแปลนก็เป็น เข้าสองนิ้วออกสองนิ้วเหมือนกัน เนาะ อ่า อันนี้เป็นรุ่นแรงดันกลางๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูภาพชัดๆอีกทีว่ารุ่นเกลียวกับรุ่นรุ่นหน้าแปลนต่างกันยังไง อันนี้เป็นเกลียว อันนี้เป็นหน้าแปลน สังเกตง่ายๆว่าถ้ารุ่นที่มีหน้าแปลนจะมีตัว F ก็คือเขาจะเป็นหน้าแปลนเนาะ การต่อเป็นหน้าแปลน ต่อไปรุ่นสุดท้ายแล้ว ดับเบิลยู ซี แอล นะคะ ดับเบิลยู ซี แอล ก็จะเป็นรุ่นที่ทำอัตราการไหลได้สูง แต่ว่าแรงดันต่ำ ดับเบิลยู ซี แอล มีสองรุ่นเหมือนกัน ทั้งเป็นรุ่นที่เป็นหน้าแปลน แล้วก็รุ่นที่เป็นเกลียว เนาะ เดี๋ยวดูว่าทำไมเขาถึงทำอัตราการไหลได้สูง ดูใบพัด โอ้โห ช่องใหญ่มากจ้า ลูกพี่ <laughs> นะคะ มันก็เลยทำให้ ปั๊มตัวนี้ทำอัตราการไหลได้สูง แต่ลักษณะใบอ้วนๆแบบนี้ จะทำแรงดันได้ต่ำ เนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้รีดน้ำลักษณะเป็นการเหมือนแบบตัก ตักน้ำคำใหญ่ๆมากกว่า เพราะฉะนั้นเอ่อ power หรือพลังงานที่ใช้ไปก็จะไปหมดกับอัตราการไหล นะคะ อ่ะ ลองดูค่าของ ดับเบิลยู ซี แอล ซีว่า อยู่ที่ค่าประมาณเท่าไหร่นะ Head ก็จะอยู่ประมาณสังเกตดูก็จะประมาณ ยี่สิบ จนถึง สิบ ต้นๆ สิบ ถึง ยี่สิบ เนาะ แต่ว่าอัตราการไหลเขาทำได้สูง ได้ถึง หกสิบหก คิวเลยอะ หรือว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลิตร ดับเบิลยู ซี แอล นะคะ ก็จะมีสองรุ่นเหมือนกัน มีทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็รุ่นหน้าแปลนเหมือนกัน นะ อย่างเช่น ตัวไหนที่มีทับ เอฟ เอส เนี่ยก็แปลว่า เขามีทั้งรุ่นเกลียวและรุ่นหน้าแปลน แต่ถ้าตัวไหนที่ไม่มี F ก็คือเขาไม่มีหน้าแปลนนะคะ วิธีดูก็คืออันนี้เป็นรุ่นของเขา สำหรับไฟ single phase อันนี้เป็นรุ่นสำหรับไฟสามเฟส อันนี้เป็นแรงม้านะคะ อันนี้ก็คือบอกแอมป์ที่ใช้งานนะ ว่าตอนที่เราใช้งานนะมันจะต้องกินแอมป์ประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกินนี้แปลว่ามีอะไรผิดปกตินะ เออ ถ้าเกินนี้แปลว่ามีอะไรผิดปกติจะต้อง จะต้องเช็คแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วก็ลองลองเราลองอ่านค่าดูสักตัวหนึ่ง ดับเบิลยู ซี แอล หนึ่งห้าศูนย์ห้า เอส นะคะ สองแรง สองแรงตัวนี้ มีทั้งสองแรงตัวนี้เป็นรุ่นเกลียวนะคะ มีทั้งรุ่นไฟ single phase แล้วก็ไฟสามเฟสเนาะ ค่ากลางๆของมันก็อยู่ที่แรงดันประมาณ สิบสี่ ได้หกร้อยลิตรเหมือนกัน แต่ว่าแรงดัน สิบสี่ เมตร สิบสี่จุดหก เมตร แต่เมื่อกี้ เมื่อกี้หกร้อยลิตร แต่ว่าต้องเป็น เป็นสามแรงเนาะ แต่ตัวนี้เป็นสองแรง ได้แรงดัน ได้น้ำเพิ่มขึ้น แต่ว่าได้เฮดลดลง วิธีดู dimension ก็มาดูตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ดูด้านล่าง ดูด้านล่างว่ามันเป็นขนาดกี่นิ้วเนี่ย ทางเข้าทางออก ตัวนี้จะเท่ากัน ถ้าเป็นรุ่นที่เป็น ไม่ได้ทำแรงดันสูงอะค่ะ ทางเข้าทางออกจะเท่ากัน เนาะ ส่วนตัวนี้เป็น ดับเบิลยู ซี แอล รุ่นใหญ่สุด ก็จะเข้าสองนิ้วครึ่งออกสองนิ้วแบบนี้เนาะ ลักษณะการดูสเปคของเขานะคะ มีทั้งสองแบบเหมือนกัน มีทั้งรุ่นเกลียวแล้วก็รุ่นหน้าแป้น กลับไปดู กลับไปดูรูป นี่ อันนี้เป็นรุ่นเกลียว ดูชัดๆเลย ก็จะมีเกลียวอยู่ทางด้านนี้ อันนี้เป็นรุ่นหน้าแป้น นะคะ อ่า ต่อไป อันนี้จะเป็นรุ่นที่มีขนาด เจ็ด แรงม้า เจ็ดจุดห้า แรงม้าขึ้นไป จะใช้กับ จะมีแต่รุ่นไฟ สาม เฟสเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ จะเป็น ดับเบิลยู ซี เอ็ม กับ ดับเบิลยู ซี แอล ที่เป็นรุ่นใหญ่ รุ่นตัวใหญ่ละ เจ็ดแรงครึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ สิบแรง สิบห้าแรง ก็คือในโหมดของ มิตซูบิชิ สีเหลือง หรือว่า มิตซูบิชิ เหลืองอะที่เราดูหรือว่า All Land ปั๊มเนี่ยนะคะ จะมีใหญ่สุดที่ สิบห้า แรง อืม เราลองมาดู